วันนี้จะมาตอบคำถามน้องที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์ใน YouTube ว่า สัตวแพทย์หลังจากจบแล้ว ต้องเก็บคะแนนต่อไปเพื่อรักษา ใบประกอบหรือไม่ คำตอบแล้วเนี่ยก็คือ จริงนะทุกคนถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะจบแล้วก็ตาม แต่เราก็ต้องเก็บคะแนนเพื่อรักษาใบประกอบของเราไว้ทุกๆ ห้า ปี โดยที่ทุกๆ ห้า ปีนั้นเนี่ยเงื่อนไขก็คือเราต้องเก็บคะแนนให้ได้ หนึ่งร้อย คะแนน เพื่อที่จะว่าเราจะได้ต่อใบประกอบได้ต่อไปเรื่อยๆ เหตุผลเหตุผลว่าทำไมจะต้อง เก็บคะแนนให้ครบ หนึ่งร้อย คะแนนภายใน ห้า ห้า ปีเพื่อที่จะต่อใบประกอบ เพราะเนื่องจากว่าในกลุ่มสาขาวิชาชีพที่เป็นแพทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอ หมอคน ทันตะ ทันตแพทย์ หรือเภสัชเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเก็บคะแนนแบบนี้ ทุกๆสาขาอาชีพเลย และเพื่อที่จะต่อใบประกอบ เพราะเนื่องจากว่า เขาเนี่ย ให้เหตุผลที่ว่า เนื่องจากว่าความรู้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันอัปเดตขึ้นทุกๆวัน ทำให้เนี่ยสัตวแพทย์หรือกลุ่มวิชาชีพแพทย์ทุกอย่างเนี่ยต้องมีการอัปเดตความรู้ ดังนั้นเนี่ยในตลอดทั้งห้าปีเนี่ย ก็จะต้องมีการหาความรู้ให้คะแนนเราตอบกลับมาก็คือเรียกว่า ซี อี เช่นการเข้าสัมมนาก็จะได้คะแนน ซี อี เท่านี้เท่านี้เท่านี้ การที่ไปเรียนต่อจะได้ ซี อี เท่านี้ การที่ทำข้อสอบจะได้ ซี อี เท่านี้ แล้วใน ห้า ปีนี้เนี่ยเราก็รวมให้ได้ หนึ่งร้อย คะแนน แล้วเราก็จะต่อใบประกอบได้อย่าง สบายใจ นะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนั้นอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเก็บคะแนนไม่ถึงจะต้องเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าใน ห้า ปีนี้ใช่ไหม อย่าง บางคนเนี่ยอาจจะไปประกอบสาขาวิชาชีพอื่นแล้ว แล้วคราวนี้เนี่ยก็ กลับมาทำวิชาชีพตัวเอง แต่ใบประกอบขาดเนี่ยต้องทำยังไง ก็คือ จะต้องเสียค่าปรับเพิ่มนะ เพื่อที่จะว่าได้ใบประกอบใหม่ และก็ต้องทำเรื่องทำใบประกอบใหม่ทั้งหมดเลย ยื่นเอกสารใหม่ทำอะไรใหม่ทุกๆอย่างเลยนะ อันนี้คิดว่าก็น่าจะเป็นคำตอบที่น้องๆเนี่ยถามมาในคอมเมนต์นะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็สามารถ ถามเข้ามาได้ที่ คอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย